สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง ที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยครับนักเรียนครับชั่วโมงเมื่อวานเราได้อ่านบทเรียนบทเรียนที่แปดเรื่องของโลกร้อนไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียนครับยังจำได้ไหมว่าสาเหตุสำคัญของการเกิดภาวะโลกร้อนเกิดจากอะไรใคร เป็นคนทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแล้วเรามีวิธีการแก้ไขยังไงครับเอ มีนักเรียนคนไหนบ้างนะยังจำได้ตอบครูเบนซ์หน่อยครับนักเรียนครับก่อนที่เราจะไปตอบคำถามในแบบฝึกหน้าที่แปดสิบถึงหน้าที่แปดสิบสองเดี๋ยวเราไปทบทวนบทเรียนก่อนนะครับนักเรียนครับภาวะโลกร้อนเกิดจากการที่เราปล่อยก๊าซพิษนะครับเข้าสู่ธรรมชาติการที่เราเผาขยะเผาไหม้ต่างๆการปล่อยของเสียออกจากโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับจนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน สิ่งเหล่านี้นักเรียนครับเกิดจากใครเกิดจากน้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นหมดเลยเขาบอกว่าวิธีการที่จะช่วยกันนะครับป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อนหนึ่งการทิ้งขยะให้ลงถังการไม่เผาไม่จุดขยะหรือว่าไม่เผาไหม้ขยะนั่นเองนะครับต่อไปครับการที่เราทำยังไงต่อโลกการที่เราช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ นะครับช่วยการปลูกต้นไม้นะครับไม่ตัดไม้ทำลายป่า นะครับเปลี่ยนการใช้กล่องโฟมนะครับอ่ามาเปลี่ยนเป็นปินโตบ้างมาเป็นสิ่งของต่างๆบ้างที่ย่อยสลายได้ใช่ไหมครับนักเรียนและที่สำคัญครับเปลี่ยนการใช้ถุงพลาสติกมาเป็นถุงผ้า เนี่ยเรียนครับลดการใช้เครื่องจักรยานยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์เวลาเรียนไปที่สถานที่ใกล้ๆใช่ไหมครับปั่นจักรยานลูกอ่า ปั่นจักรยาน เป็นการลดนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในรถแล้วยังทำให้เราร่างกายแข็งแรงบางคนไปที่นิดที่หน่อยนะครับก็ปั่นเอาปั่นจักรยานไปอย่างนี้นะครับก็เป็นการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าควันรถนั่นเองลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมพร้อมกันนะครับ หน้าที่แปดสิบนักเรียนเขาบอกว่าเติมคำให้ถูกต้องลงในช่องว่างมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันครับ ภูเขาน้ำแข็ง ภาพยนตร์สารคดี ฤดูฝน อากาศแปรปรวนฤดูร้อนหมีขั้วโลกสีขาว ฤดูหนาว เกิดภัยธรรมชาติอ่ะเราไปดูลูก ข้อหนึ่ง เพียงแค่เดือนเดียวใส่เสื้อกันหนาวฝนตกหนักอากาศร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน เดือนนี้มีกี่ฤดู ฤดูอะไรบ้างเรียนตอบพร้อมกับคุณครูครับลูกมีสามฤดู มีสามฤดูครับเอมีฤดูอะไรบ้างนะฤดูเอาเขียนเลยครับลูกฤดูร้อนอ่าฤดูร้อนครับ ต่อไปครับฤดูหนาว ฤดูหนาว เสร็จแล้วครับฤดูฝนครับ อ่าฤดูฝน อย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปเราไปดูข้อที่สองกันนักเรียนเอ๊ะคำนี้เราตอบแล้วเราตอบแล้วใช่ไหมครับ อ่าเราตอบแล้วต่อไปข้อที่สองถามเราว่าผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้ นะครับแก่เด็กเป็นอย่างไรผู้ที่เด็กไปพบให้ความรู้ได้ไปชมชมอะไรลูกชมอะไรเขาไปชมอะไรนะ ชมสาระอะไรลูกอ่ะเอามาย้อนกลับดูสิชมภาพยนตร์สารคดีอ่าเขียนเลยครับภาพยนตร์สารคดี ภาพยนตร์ นักเรียนอย่าลืมนะภาพยนตร์ตอรอนะลูก สารคดี สารคดี คอควายดอเด็กครับลูกอ่าภาพยนตร์สารคดีเดี๋ยวครูย้ายก่อนนะเรียนเห็นชัดไหมลูกภาพยนตร์สารคดี โอเคนะครับ อ่าเป็นภาพยนตร์สารคดีนะนักเรียนนะ ภาพยนตร์สารคดีครับต่อไปครับข้อที่สามเขาบอกว่าสิ่งที่เด็กๆไปชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร สิ่งที่เด็กๆไปชมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรลูกเอไปดูสิ ไปดูสิลูกเกี่ยวกับอะไรนะ เอไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกจำได้ไหม หมีขั้วโลกสีขาวนะครับใช่ไหมครับหมีขั้วโลกสีขาวกับภูเขาน้ำแข็ง อ่า หมีขั้วโลกสีขาวกับภูเขาน้ำแข็งเอาเขียนเลยครับหมี ขั้ว โลก อ่าหมีขั้วโลกนะครับ หมีขั้วโลกสีขาว กับอะไรนะภูเขาอะไรลูกภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งนะครับ เก่งมากเลย ภูเขาน้ำแข็งครับต่อไปข้อที่สี่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจาก การเกิดโลกร้อนคืออะไรเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจากโลกร้อนคืออะไรบ้างลูกหนึ่ง ก็คือเกิดภัยธรรมชาติสองอากาศแปรปรวนครับอ่ามาเขียนพร้อมกันลูกหนึ่ง เกิดภัยธรรมชาติอ่าภัยธรรมชาติครับ ภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเสร็จแล้วต่อไปเกิดอะไรนะอากาศแปรปรวนนะครับลูกอากาศ อ่าอากาศอากาศสออะไรนะสอสออะไรลูกสอสารานะครับอากาศแปรปรวน นะครับ แปรปรวน โอเคครับอากาศแปรปรวนหนึ่งวันมีสามฤดู นักเรียนทันไหมลูกอากาศแปรปรวนนะครับ อ่าโอเคครับ ต่อไปลูกข้อที่ห้าเขาบอกว่า ให้เรานะครับทำเครื่องหมายเช็คถูกตัวพึ่งหน้าคำที่สะกดถูกต้องอ่านักเรียนดูข้อหนึ่งสิลูก แปรงผักหรือว่าแปลงผักลูกตอบแปรงผักครับครูเบนซ์เก่งมากถ้าแปรงแบบนี้คือแปรงอะไรครับลูกแปรงสีฟันใช่ไหมครับลูกอ่า ต่อไปครับรสชาติกับรสชาติรสชาติต้องเป็นตัวสออะไรลูกสอเสือนะครับ ต่อไปครับขั้วโลกหรือว่าขั้วโลกอันนี้คือขั้วพริกใช่ไหมครับอ่าขั้วพริกขั้วหอม อ่านะครับแต่ถ้าขั้วโลกต้องเป็นตัวขอไข่ครับขั้วโลกอ่าโอเคนะครับต่อไปข้อที่สี่ลุกไหม้กับลุกไหม้ลุกไหม้ต้องเป็นตัวแรกใช้นะครับต้องมีหอนำด้วยนะน่ากลัวกับน่ากลัวตอบอะไรลูกน่ากลัวนะครับต้องมีควบกล้ำด้วยมหาสมุทรกับมหาสมุทรสมุทรตรงนี้แปลว่าแม่น้ำลูกง่าแม่น้ำ สมุทรตรงนี้แปลว่าแม่น้ำหรือง่ายๆก็คือทะเลนั่นแหละลูกอ่าแปลว่าทะเลนั่นเอง สมุทรแปลว่าแม่น้ำ นะครับ ต่อไปครับอาคารหรือว่าอาคารตอบอาคารต้องเป็นตัวรอเรือนะลูกนะตัวรอเรือนะครับอัศจรรย์นะครับต้องเป็นอัศจรรย์แบบนี้นะครับนักเรียนนะต่อไปครับภาพยนตร์กับภาพยนตร์นักเรียนอย่าลืมคุณครูย้ำอยู่ตลอดต้องเป็นตัวตอรอแต่ถ้ายนต์ตอเต่าตัวเดียวต้องเป็นคำอะไรครับรถยนต์อ่ารถยนต์มีตอเต่ากรันตัวเดียวนะครับต่อไปอากาศกับอากาศอย่าลืมครับอากาศต้องใช้ตัวสอศาลา แต่ถ้าสอเสือต้องเป็นคำว่าอะไรลูกโออะไรครับโอกาสโอเคนะครับ ต่อไปครับนักเรียนข้อที่หกข้อสุดท้ายเขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดเอสระเอ สระแอครับปอปา รอเรือปอปา รอเรือวอแหวนนอหนูเราเรียนอ่านตามครูลูกแปรปรวน ต่อไปครับเอกอไก่ นะครับ ตอกอไก่นะครับ ซอโซ่ ไม้อะไรครับลูกไม้อะไร ไม้ตีใช่ไหมครับ อ่าก๊าซพิษพอพานสระอิแล้วก็สอฤาษีนะครับต่อไปมนุษย์ครับมอม้า นอหนูสระอุสอฤาษีนะครับยอยักษ์แล้วก็กลันอ่านว่ามนุษย์ครับ คำที่สี่คุณครูอ่านว่าอะไรนี่ อ้าวออ่างแน่นอนครับครูถูกต้องลูกอันตอเต่าครับ รอเรือสระอายอยักษ์อ่านว่าอันตราย ข้อที่ห้าครับพลาสติกพอพานลอลิงนักเรียนเห็นเป็นรูปลิงไหมสระอา สอเสือตอเต่าสระอิกอไก่ครับอ่านว่าพลาสติกนั่นเองโอเคนะลูก พร้อมกันอีกหนึ่งรอบครับแปรปรวนก๊าซพิษมนุษย์อันตรายและคำสุดท้ายคือพลาสติกครับเก่งมากนะครับนักเรียนนะอย่าลืมทบทวนนะลูกนะอากาศภาพยนตร์อัศจรรย์อาคารมหาสมุทรน่ากลัวลุกไหม้ นะครับขั้วโลกรสชาติแล้วก็แปลงผักโอเคครับนักเรียนนะอย่าลืมทบทวนนะลูกนะทบทวนบทเรียนเราด้วยวันนี้คุณครูฝากความรู้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ